ที่นี่เป็นหมู่บ้านสืบสานภูมิปัญญาไทยก็คือจริงๆแล้วป้าชุ่มนะคะ ที่เราเรียกด้วยความเคารพว่าป้าชุ่มป้าชุ่มเนี่ยนะคะก็แปลง ทุนทางวัฒนธรรมที่เป็นมรดก มาจากศาสตร์พระราชาคือคำพูดคำเดียวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ให้รักษาสืบสานมรดกภูมิปัญญา นากกหรือป่ากกไว้ ตั้งแต่วันนั้นในรุ่นของคุณพ่อป้าชุ่มนะคะจนถึงวันนี้วันที่เราได้มาเยี่ยมเยียนป้าชุ่มมรดกของภูมิปัญญา นากกนะคะก็สร้างมูลค่าให้กับชุมชนแห่งนี้ มากมายตลอดเวลา ยาวนานตามที่ป้าชุ่มได้บอกไปแล้วนะคะ และวันนี้เองนะคะจากนากกนะคะเป็นสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น เชื่อมโยงกับสายน้ำนะคะ ตามลำน้ำแม่ที่เราล่องลงมาก็คือแม่น้ำปราจีนบุรี ถ้าหากเรามองไม่เชื่อมสัมพันธ์กันเราก็คิดว่าแล้วนากกของป้าชุ่มที่อยู่ที่บางพลวงจะเกี่ยวอะไรกับลำน้ำของแม่น้ำปราจีนบุรีที่เป็นแม่น้ำสายหลัก สายหนึ่งนะคะที่หล่อเลี้ยงคนปราจีนบุรี เพราะฉะนั้น วันนี้นะคะจากนากกเนี่ยพัฒนาสู่การท่องเที่ยวที่เรามาที่ป้าชุ่มในวันนี้นะคะก็มาในโครงการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์หมู่บ้านท้องถิ่นไทยสืบสานสายเลือดภูมิปัญญาไทย นะคะเพราะฉะนั้นในโครงการนี้ในความเป็นอัตลักษณ์ในความเป็นตัวตนในความเป็นมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นจะอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลย
กลุ่มของเราก็เริ่มต้นจากชาวบ้านรวมตัวกัน แล้วก็เผอิญปีที่รวมกลุ่มมาเกิดปัญหาน้ำท่วม ชาวบ้านไม่รู้จะเอาเสื่อไปไหน ก็รวมตัวกันมาเป็นกลุ่มค่ะ ทำแปรรูปเสื่อกก แล้วก็อยู่มาทุกวันนี้ แล้วก็มีโครงการของในหลวง ท่านเสด็จมาที่โครงการส่วนพระองค์ ท่านก็ให้ ได้มาดูการทอเสื่อกก แล้วก็ได้ สั่งไว้ว่าให้สืบสานต่อไปชั่วลูกชั่วหลานค่ะ ก็เลยมีเสื่อกกอยู่ทุกวันนี้ค่ะ กลุ่มของเราก็เลยแปรรูปบ้าง แล้วก็ มีการช่วงหลังต่อมาที่มีโควิด ก็ได้มีเอาอาหารเข้ามารวมด้วย เพราะว่าอำเภอบ้านสร้างเป็นแหล่งที่มีกุ้งมีปลาค่ะ ก็เลยเอามารวมกับวิสาหกิจ ก็ใครมาก็มาแวะทานอาหาร แล้วก็ช็อปสินค้าค่ะ
จากที่ผมได้เข้าร่วมกิจกรรม ในส่วนของวัฒนธรรมจังหวัด เป็นลำดับ เสมอมา ก็ได้เก็บเรื่องราวข้อมูลทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะครับแล้วก็ประมวลภาพไว้นะครับแล้วก็สิ่งซึ่งเราได้เห็นในแต่ละวันในแต่ละครั้ง นะครับนั่นก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นวิถีชีวิตมันก็คือวัฒนธรรมของตัวเราเองนะครับของคนปราจีนบุรี ซึ่งวัฒนธรรมทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าถ้าเผื่อว่า เราได้ ให้ความสนใจกับสิ่งนี้อย่างเป็นจริงเป็นจัง มันก็จะเป็นมรดกชิ้นสำคัญสำหรับลูกหลานของเราที่จะได้เรียนรู้นะครับในวันนี้ที่เราเดินทางกันในลำน้ำนะครับจาก ตัวเมืองปราจีนบุรีนะครับแล้วก็ล่องเรื่อยลงมานะครับจนถึงบางพลวงจนมาถึง บ้านสร้าง นะครับก็ทำให้เราเห็นวิถีชีวิตสองฝากฝั่งนะครับสองข้างลำน้ำเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าโครงการตัวนี้จะสามารถนำไปบอกกับลูกกับหลานนะครับถ่ายทอดต่อยอดออกไปได้นะครับถึงวิถีชีวิต ที่ดำเนินกันอยู่ นะครับแล้วก็จะเป็นมรดกที่สำคัญนะครับที่พวกเขาเหล่านั้นจะได้เรียนรู้ต่อไป